สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะครับคลิปนี้ผมมาบอกถึงครับรางวัลบัลลังก์ดอร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับในวันที่ 30 ตุลาที่กรุงปารีสครับคลิปนี้ผมก็จะพูดถึง 10 อันดับครับตัวเต็งที่มีโอกาสที่จะคว้าบัลลังก์ดอร์ในปีนี้ 2023 จะเป็นใครครับไปเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะอันดับที่ 10 ครับฮูเลียน อัลวาเรสจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นคนที่ติดอันดับที่ 10 มาครับด้วยผลงานในฤดูกาล 2022-2023 เนี่ยด้วยการทำไป 23 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ครับได้แชมป์ไปอีก 4 ถ้วยครับได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแชมป์ฟุตบอลโลกแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมป์ FA ครับมีนักเตะพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ 6 คนเท่านั้นครับที่ทำประตูในทุกรายการได้มากกว่าฮูเลียน อัลวาเรสนะฮะที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีเกินกว่าจะเป็นตัวสำรองให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วแหละฮะสำหรับตอนนี้ครับเขาคือนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดบนโลกฟุตบอลอีกหนึ่งคนนะฮะและอาจหมายถึงตัวเต็งบัลลังก์ดอร์ในอนาคตด้วยแหละฮะสำหรับเจ้าหนูคนนี้ฮูเลียน อัลวาเรส คนต่อมาฮะอันดับที่ 9 ครับโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จาก FC บาร์เซโลนาครับผลงานในฤดูกาล 2022-2023 เนี่ยพี่แกเนี่ยก็ยังเก่าเหมือนเดิมครับซัดไป 35 ประตูกับ 10 แอสซิสต์นะฮะได้แชมป์ลาลิก้าสเปนแล้วก็ซุปเปอร์โกปานะฮะแม้ว่าโอกาสสัมผัสบัลลังก์ดอร์ของโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ได้หลุดลอยไปแล้วแต่เขายังคงรักษามาตรฐานในระดับสูงฮะและเขายังพาบาร์เซโลนากลับมาคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนแม้จะเริ่มเข้าอายุวัย 35 ปีก็ตามครับบอกได้เลยว่าพี่แกเนี่ยยิงได้หลากหลายมากๆครับสำหรับโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ต่อมาฮะอันดับที่ 8 ครับโรดี้นะฮะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เนี่ยพี่แกยิงไป 4 ประตูแล้วก็ 7 แอสซิสต์นะฮะได้แชมป์ก็คือแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกและก็ FA ครับมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ครับโบรดี้คือกุญแจสำคัญครับในแดนกลางของเป๊ป กวาร์ดิโอลาโดยเขาเป็นมิดฟิลด์ที่ทำงานหนักมากๆครับลงสนามไปถึง 52 นัดครับรวมถึงยิงลูกชัยในเกมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ชนะอินเตอร์มิลานมา 1-0 ครับก็โอ้โหพี่แกนี่ก็ช่วยทีมเยอะมากๆเลยครับสำหรับโรดี้ ต่อมาอันดับที่ 7 ครับวิกเตอร์โอซิมเฮนจากนาโปลีนะฮะในฤดูกาล 2022-2023 เนี่ยพี่แกเนี่ยซัดไป 31 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ครับได้แชมป์ 1 แชมป์ครับโอซิมเฮนจะได้รับการจดจำเป็นฮีโร่ของแฟนบอลนาโปลีตลอดกาลครับหลังเป็นกำลังหลักครับพาทีมคว้าแชมป์ซีเรียอาครั้งแรกในรอบ 33 ปีครับเป็นเครื่องหมายคำถามว่านาโปลีจะสามารถรั้งให้เจ้าตัวเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าได้หรือเปล่านะฮะโอ้โห มีหลายทีมเนี่ยจ้องมากๆเลยเลยฮะสำหรับนักเตะคนนี้ครับยิงโคตรเดือดแน่นอนครับสำหรับนักเตะคนนี้จากนาโปลีฮะต่อมาฮะอันดับที่ 6 ครับอิคายกุนโดกันนะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ล่าสุดเนี่ยละย้ายไปอยู่บาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วนะฮะผลงานครับ 2022-2023 เนี่ยพี่แกซัดไป 13 ประตู แล้วก็ทำไปอีก 7 แอสซิสต์นะฮะแชมป์ที่ได้มาก็แชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกแล้วก็ FA ครับไม่ว่ากุนโดกันครับจะเล่นให้กับสโมสรใดก็ตามครับในฤดูกาลหน้าสโมสรนั้นจะได้นักเตะที่มีพิษสงรอบตัวแน่นอนนะและเป็นตัวตัดสินเกมในหลายๆเกมได้แน่นอนนะสำหรับนักเตะคนนี้นะฮะ2ประตูในเกมกับลีกและเอฟเวอร์ตันครับช่วยให้ทีมเนี่ยปิดจ็อบคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะรวมถึง2ประตูที่เบรมลีย์ฮะพาทีมเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ FA คัพมาด้วยนะฮะโอ้โหพิษส่งเยอะจริงๆครับสำหรับนักเตะคนนี้อิคายกุนโดกัน ต่อมาฮะอันดับที่ 5 ครับเควิน เดอบรอยน์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผลงานฤดูกาล 2022-2023 เนี่ยพี่แกทำไป 10 ประตูครับแล้วก็ 32 แอสซิสต์ครับได้แชมป์มาเป็นแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกแล้วก็ FA ครับ 32 แอสซิสต์คือเครื่องหมายการันตีครับว่าเป็นเพลย์เมคเกอร์ที่ดีที่สุดในยุคครับและเป็นเหตุผลว่าทำไมแมนซิตี้ถึงถล่มคู่แข่งแบบยับเยินเป็นส่วนใหญ่นะฮะโชคไม่ดีครับที่เขาได้รับอาการบาดเจ็บเล่นต่อไม่ไหวครับอีกครั้งในเกมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแต่เขาก็ยังได้มาชูถ้วยอยู่ดีแหละฮะ เป็นสุดยอดกองกลางที่จ่ายบอลได้ดีมากๆอีกหนึ่งคนนะฮะโอ้โหกองหน้านี้เล่นสบายมากครับถ้าอยู่กับเควินเดอบรอยน์นะฮะยิงกระจายแน่นอนฮะ ต่อมาฮะอันดับที่ 4 วินิซิอุส จูเนียร์จากเรอัลมาดริดนะฮะในฤดูกาล 2022-2023 ครับพี่แกเนี่ยซัดไป 24 ประตูกับ 25 แอสซิสต์ครับแชมป์ที่ได้มาก็มีแชมป์โกปาดาเล่ครับคัพเวิลด์คัพและก็ยูฟ่าซูเปอร์คัพนะฮะฟอร์มส่วนตัวของวินิซิอุสเนี่ยยังคงยอดเยี่ยมและเป็นอาวุธหลักของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับในฤดูกาลล่าสุดและเป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าระดับโลกนะฮะแม้ว่าทีมเนี่ยจะไปไม่ถึงฝั่งฝันครับโดยการพลาดท่าให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับอาจทำให้เขายังเอื้อมไม่ถึงครับกับคำว่าบัลลังก์ดอร์ในอนาคตอันใกล้นี้ก็ต้องรออีกสักนิดครับสำหรับวินิซิอุส จูเนียร์ ต่อมาอันดับที่ 3 คิลิยัน เอ็มบัปเป้จากปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะในปี 2022-2023 เนี่ยพี่แกเนี่ยยิงไป 53 ประตูครับแล้วก็ทำไป 14 แอสซิสต์ครับได้แชมป์ลีกเอิงครับแล้วก็เฟรนช์ซูเปอร์คัพครับแม้ว่าทีมจะได้เพียงแชมป์ลีกรายการเดียวในฤดูกาลนี้แต่ผลงานส่วนตัวครับเอ็มบัปเป้นั้นก็ยังสุดยอดยอดเยี่ยมอยู่เสมอนะฮะด้วยการทำไปมากกว่า 50 ประตูครับทั้งในนามสโมสรแล้วก็ในนามทีมชาติครับรวมถึงแฮตทริกในเกมนัดชิงฟุตบอลโลก 2022 ครับที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยได้รับรางวัลรองเท้าทองคำมาด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งครับที่น่าจับตามองมากๆเลยนะฮะต่อมาฮะเต็งอันดับที่ 2 ครับสำหรับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาล 2022-2023 เนี่ยพี่แกเนี่ยซัดไปถึง 53 ประตูแล้วก็ทำไปถึง 9 แอสซิสต์ครับแชมป์ที่ได้มาก็มีแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกและก็ FA ครับเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งย้ายมาพรีเมียร์ลีกได้ปีเดียวเท่านั้นครับโอ้โหทำลายสถิติมากมายเลยฮะโอ้โหมาได้นิดเดียวก็ทำลายครับโอ้โหกองหลังเนี่ยต้องปรับตัวเข้าหาพี่แกนะพี่แกเนี่ยมาถึงก็ไม่คิดจะปรับตัวอะไรเลยครับก็มายิงอย่างเดียวครับยิงกระจายครับสำหรับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ก็มีโอกาสมากๆเลยครับที่จะแย่งชิงรางวัลบัลลังก์ดอร์ในปีนี้นะฮะก็น่าสนใจมากๆครับสำหรับเด็กนรกแตกคนนี้ครับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์และต่อมาอันดับที่ 1 ครับเต็งหนึ่งของเราครับลีโอเนลเมสซี่จากปารีสแซงต์แชร์กแมงครับล่าสุดก็ย้ายไปอินเตอร์ไมอามี่ครับก็ในฤดูกาล 2022-2023 เนี่ยพี่แกเนี่ยทำไป 38 ประตูครับแล้วก็ 25 แอสซิสต์นี่อายุ 34-35 จริงหรือเปล่าครับโอ้โหยังเดือดนะได้แชมป์ฟุตบอลโลกได้ลีกเอิงแล้วก็เฟรนช์ซูเปอร์คัพนะฮะมาตรฐานฟอร์มพี่แกเนี่ยไม่เคยตกลงไปเลยครับยังคงยอดเยี่ยมแล้วก็มีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงมากๆครับผลงานในนามทีมชาติก็โดดเด่นเหลือเกินครับเป็นเดอะแบกให้กับอาร์เจนตินาแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยคว้าแชมป์ครับการที่ลีโอเนลเมสซี่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกแบบนี้ครับก็แหมมีโอกาสสูงมากๆครับที่เจ้าตัวเนี่ยจะได้พิชิตบัลลังก์ดอร์ในลูกที่ 8 ของพี่แกด้วยแหละฮะ ซึ่งอาจจะเป็นลูกสุดท้ายของพี่แกด้วยเลยฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ไปอยู่อินเตอร์ไมอามี่ครับในลีกสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยนะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ